สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูแหนบนะครับวันนี้ก็ มาดูแหนบ แหนบทำมาจากสังกะสีนะครับนี่ครับ ดูครับความแหนบนะครับ ครับแหนบไม่จริงนะครับ นี่ครับ พักดีนะครับ มีเบรกด้วยนะครับนี่ครับมีเบรกด้วยนะครับ รวมก็แค่นี้แหละครับดูครับนี่ครับ ความยืดหยุ่นของมันครับนี่ก็สองลูกเตะนะครับนี่ครับ รอดูนะครับผมจะดึงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่เป็นเกียร์มันนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเอาไม้นี่ครับต่อมาแบบนี้นะครับต่อยาวมานี่ครับตรงนี้ครับ เป็นหัว50แรงนะครับก็ ดูครับรูปร่างก็แหนบเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็เบรกนะครับนี่ครับเบรกครับ <coughs> แหนบครับทำมาจากสังกะสีนะครับแหนบ นี่ครับก็แหนบขนาดนี้นะครับดูครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง พิมพ์คอล่าฝันด้วยนะครับก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ช่อง พิมพ์คอล่าฝันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับไม่ค่อยจะลงคลิปได้นะครับ ติดงานนะครับ